สวัสดีจ้า ลูกครึ่งอิสานโกกิคุงจ้า มื้อนี้กะ หมกหน่อไม้เด้อค่ะ หมกหน่อไม้ แบบหมกหม้อหมกแบบง่ายๆสไตล์แม่บ้านเองจ้าบ่มีสูตรอีก ปกติก็ต้องหมกใส่ใบตองเนาะ แต่ว่าอยู่ญี่ปุ่น หาใบตองยาก หาซื้อยาก ก็เลยต้องเฮ็ดที่แบบ ง่ายๆ แบบกินได้จ้ะ ข้าวเหนียว จ้ะ กะมากินนำกันเด้อจ้าแซ่บๆ ใส่พริก2 เม็ดจ้า กินเผ็ดบ่ได้ ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้า ปั้นข้าวเหนียว บ่ได้กินแบบนี้โดน ปีนี้เราก็ได้กินข้าวเหนียวประมาณ2เที่ยนี่ล่ะจ้าปีนี้ แซ่บๆนำกันจ้า กว่าสิเฮ็ดแล้วกว่าสิได้กิน ลูกนอน ซ้ำมันนอนก็เลยฟ้าวเฮ็ดกิน ตื่นขึ้นมาน่ะกวน แม่ก็บ่ได้กินอีก หิวข้าวจนสั่น กว่าสิเฮ็ดแล้วเทิงแล่นเอาลูกเทิงเฮ็ด แซ่บอยู่ เจ้าของเฮ็ดเองก็แซ่บคือเก่านั่นแหละ <laughs> แซ่บบ่แซ่บก็กิน จากที่เฮ็ดมากินบ่ค่อยเป็นเนาะจ้ะเฮ็ดหยังก็บ่ค่อยเป็นเฮ็ดเป็นแต่ก็เฮ็ดบ่เก่ง เฮ็ดบ่แซ่บ พอมาอยู่นี่ก็ มา ได้สูตรจาก YouTube อยากกินหยังเราก็เปิดเบิ่งอยู่ใน YouTube เอา พอได้ช่วยเจ้าของได้ พอได้ใช้ชีวิตอยู่รอดในญี่ปุ่น ในต่างแดน อยากหยังก็เฮ็ดกินเอา เฮ็ดแรกๆก็บ่แซ่บดอกบ่มีผู้ใดเฮ็ดแซ่บดอกเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วก็แซ่บ แซ่บไปเอง ผักอีตู่ก็บ่มีเด้อจ้ะใส่ใบมะกรูดแทน พอให้มันหอม ข้าวก็เหนียวเหนียว นึ่งแบบสูตรง่ายๆคือกันบ่ได้ใช้หวด คำใหญ่ๆ มื้อหน้าสิแกงเห็ดเผาะจ้ะ อยู่ญี่ปุ่นก็มีเด้เห็ดเผาะ มีไข่มดแดงนำ มีเบิดทุกอย่าง แต่ว่ามันก็บ่แม่นของสดเนาะ เห็ดเผาะเขาก็เฮ็ดใส่เป็นดองน้ำเกลือแหมจ้ะ เป็นกระปุกขาย อยู่ร้านอาหารไทย ไข่มดแดงก็มี เขาก็ดองใส่น้ำเกลือไว้ ยามเราอยากเราก็ไปซื้อมาเฮ็ดกิน ข้าวนึ่งยามใดบ่ค่อยเบิด กินบ่เบิดจักเที่ย เหนียว หมกใส่หมูสามชั้น สามชั้นก็สามชั้นบางๆดอก หมูเหลือในตู้ โอ้ คำใหญ่โพด แซ่บจ้ะ แซ่บ วิธีเฮ็ดก็ง่ายๆเด้อจ้ะ ลง อิหยังเกาะ <laughs> ว่าสิว่าหยังเกาะ วิธีเฮ็ดเฮ็ดง่ายๆ แค่เราบ่ได้ใส่ใบตอง บ่หอมใบตองซื่อๆ เฮ็ดพอหายอยาก พอหายหิว อยู่ต่างแดนมีแนวกินแบบนี้ก็ถือว่าดีเติบแล้วล่ะจ้ะ พอให้บ่คิดฮอดบ้าน แต่กี้มาอยู่ญี่ปุ่นได้บ่พอ 10 มื้อ อยากกินตำบักหุ่งแรง ต้องฟ้าวกลับ มาอยู่ได้เทื่อละ 5 มื้อ 6 มื้อ อยู่ได้บ่โดน อยากตำบักหุ่ง อยากอาหารอีสาน มากินอาหารบ้านเขามันก็บ่อยู่ท้องเนาะจ้ะ มาอยู่แรกๆ มันก็บ่ชินบ่ถนัด ตั้งเกือบ 2 ปีพู้นเด้ มาติดโควิดนี่ล่ะ กลับบ้านบ่ได้ กินสิฟ้าวๆ แหน่จักหน่อยเนาะ <laughs> มันเวลามันบ่ค่อยมี ลูกสิตื่น ชีวิตแม่บ้านก็จั่งซี้ล่ะ มาติดโควิดก็ได้อยู่ยาวเลย อยู่ยาวก็วางแผน มีน้อง ก็เพิ่งคลอดได้เดือนกว่า คิดว่าสิได้กลับไปหาลูกสาว ลูกสาวอยู่อีสาน อยู่ไทยอีกคน คิดฮอดหลายก็บ่ได้กลับไปจักเทื่อ โทรหาแม่ทุกมื้อทุกมื้อ แม่ก็บ่ได้กลับไปหาจักเทื่อ นัดรอบนั้นรอบนี้ โควิดก็มา มาเรื่อยๆ รอบที่สอง รอบที่สาม แม่ก็บ่ได้กลับไปจักเทื่อ ลูกก็คิดฮอดแม่ แม่ก็คิดฮอดลูก ก็ต้องอดทนล่ะจ้ะ สถานการณ์มันบ้านเมืองบ่ค่อยดี เราก็ต้องอดเอา สิอิ่มแล้วจ้า คลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า เดี๋ยวคลิปหน้ามาเฮ็ดแกง มาเฮ็ดอย่างอื่นอีก <laughs> บ่รู้ว่าคิดสิเฮ็ดอิหยัง บ่รู้ว่าอิหยังเหลือแหน่ ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้า ก็เว้าถูกเว้าผิดก็ขออภัย เป็นยูทูบมือใหม่จ้า เพิ่งหัดเฮ็ด หัดตัดคลิป แต่เฮ็ดบ่ทันได้เก่งดอกจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย